ก็สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็จะไปส่งสินค้ากันนะครับ เป็นของลูกค้าอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ เช้านี้เราก็ ก่อนจัดส่งก็รีวิว เก็บไว้ นิดนึงครับผม อันนี้เป็นตู้แช่หมูกระหมูกระทะครับผม ตู้แช่หมูสด ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ แช่เนื้อแช่หมู แช่อาหารทะเลได้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำความเย็นด้วยคอมเพรสเซอร์ครับใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษครับ จะไม่เหมือน ตามท้องตลาดทั่วไปครับเป็นงานสั่งทำโดยเฉพาะ อันนี้ตามความต้องการของลูกค้าครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีตะขอ นะครับ ตะขออยู่ประมาณ หัวมุมครับ ตรงกลางด้วยนะครับ เอาไว้แขวนถุงครับ อำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านชอชัยโยเครื่องครัวสแตนเลส ร้านของเราก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ หก สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด หก ศูนย์ ครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผม ก็สวยงามครับ โอเค ก็ นี่เลยครับถ้าใครจดไม่ทันก็ แคปหน้าจอนี้ไว้ครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ